สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูโสมสุดาpetcharanon หรือว่าครูโสมของนักเรียนนั่นเองนะคะในรายวิชาภาษาไทยค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะเรามาเรียนออนไลน์กับคุณครูโสมกันนะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสือสมุดนะคะรวมไปถึงแบบฝึกหัด ปากกาแดงด้วยนะคะ เตรียมให้พร้อมนะคะในการเรียนของเราวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเจอกับคุณครูโสมอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอในวันนี้ค่ะภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4เรื่องอะไรเอ่ยอยู่ในหน่วยที่ 10 นะคะคำวิเศษขยายคำจำให้แม่นนะคะเรื่องของคำวิเศษอยู่หน้าไหนนักเรียนเตรียมสมุดนะคะหนังสือดินสอปากกานะคะปากกาแดงให้เรียบร้อยพร้อมที่จะเรียนนะคะ มาทราบถึง ตัวชี้วัดของเรากันก่อนนะคะระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะคะอยู่ในมาตรฐานท 4.1 ป 4/2 นั่นเองนะคะหน่วยที่ 10 ค่ะเปิดหนังสือไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ นักเรียนอ่านเรื่องนี้นะคะแล้วก็สังเกตตัวสีแดงๆนะคะตัวหนาๆนะคะ พร้อมกับคุณครูนะคะเปิดหนังสือไปพร้อมกันเลยนะคะว่าอยู่หน้าไหน แล้วก็ นักเรียนดูสารบัญนะคะการเปิดหนังสือ ดูสารบัญนะคะหน้า 53 นะคะ ทุกครั้งนะคะเราต้องเปิดสารบัญดูว่าอยู่หน้าไหนค่ะพร้อมไหมอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ เบื้องหน้าฉันคือเทือกเขา สลับซับซ้อนสูงตระหง่าน เทียมเมฆ เห็นได้แต่ไกลต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นทึบ หนาทึบในป่าเสียงนกร้องและเสียงสิงสาราสัตว์นานาชนิดดังมาเป็นระยะระยะ ประสาน กันฟังเพลินไพเราะบนลานทุ่งหญ้ากว้างนั้นดอกไม้ป่าหลากสีชูส่งกลิ่นหอมอบอวลแทรกอยู่ในอากาศบริสุทธิ์ หมู่ผีเสื้อบินว่อนหาน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ธรรมชาติช่างงดงามยิ่งนักฉะนั้นทุกคนจึงควรช่วยกันรักษาป่าไว้ให้คงอยู่กับเราตราบนานเท่านานเรียบเรียงโดยนฤพร รุจิเรขนะคะสังเกตหรือยังคะ ตัวหนานะคะหรือว่าตัวแดงในนี้นะคะ คำที่เป็นตัวหนาได้แก่คำพวกนี้นะคะทหารไกลหนาทึบระยะระยะนะคะไพเราะ หอมพวกนี้เป็นคำวิเศษนะคะอ่านนานเท่านานด้วยนะคะเป็นคำวิเศษค่ะนักเรียนค่ะ คำวิเศษค่ะนักเรียนจดคำวิเศษนี้ลง สมุดของตัวเองด้วยนะคะ แผนผังนี้นะคะลักษณะของคำวิเศษคำวิเศษคือคำที่เป็น คำกริยาสกรรม คือวิเศษมักจะอยู่หลังคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของกริยานั้นนะคะ นั่นก็คือการขยายคำกริยานะคะต่อไปทำหน้าที่ขยายกริยานะคะคำวิเศษถ้าอยู่หลัง คำกริยาจะทำหน้าที่ขยายนะคะนักเรียนเขียนผังนี้ด้วยนะคะลงสมุดของตัวเองระบายสีให้สวยงามนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างคำวิเศษนะคะ อ่านประโยคที่ มีคำวิเศษค่ะ ร่ำรวยยากจนรื่นรมขรุขระเล็กน้อยพอดีเหมาะสม รุนแรงฟุ่มเฟือยบอบบาง คล่องแคล่วเฉลียวฉลาดบริสุทธิ์ สดชื่นงดงามหนาแน่น หงอยเหงาท้องเสีย เด็ดขาดใหม่เอี่ยม ประชาชนชมการแสดงกันอย่างล้นหลามนะคะ ล้นหลามอย่างล้นหลามนะคะ บัวลอยปริ่มน้ำนะคะ เป็นการขยายคำกริยานะคะสกรรมกริยานะคะ บึงใหญ่มี บรรยากาศสงบเงียบนะคะ รวงข้าวปลิวสวัยปลิวยังไงคะปลิวสวัยนะคะเป็นตัวขยายนะคะตัวนี้ก็คือคำวิเศษนั่นเองนะคะมาขยายตัวปลิวค่ะ ครอบครัวอยู่กันอย่างอบอุ่นนะคะ ต่อไปบ้านนี้อยู่สบายนะคะเป็นคำวิเศษ พ่อปลูกต้นไม้ร่มรื่นบ้านจึงน่าอยู่ร่มรื่นนะคะหมายถึงมีร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ๆที่ทำให้เกิดความ รื่นรมใจนะคะคนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยจะยากจนฟุ่มเฟือยหมายถึงการใช้จ่ายโดยไม่คำนึงถึงความสิ้นเปลืองเกินความจำเป็นนะคะ แม้คุณยายจะมีอายุมากแล้วแต่ก็ยังเดินคล่องแคล่วคำว่าคล่องแคล่วว่องไว สามารถทำได้รวดเร็วนะคะ บริเวณที่มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นจะมีอากาศบริสุทธิ์หนาแน่นหมายถึงคับคั่งนะคะแออัดค่ะ ชายคนนี้แกะสลักบานประตูได้งดงามนะคะสังเกตตัวสีม่วงนะคะในนี้นะคะจะเป็นคำวิเศษนะคะ ยิ่งนักงดงามหมายถึงสวยงามนะคะสวยดีงาม สรุปนะคะคำวิเศษค่ะสรุปนะคะจดสรุปลงต่อท้ายแผนผังที่นักเรียน ทำลงในสมุดด้วยนะคะสรุปค่ะคำวิเศษเป็นคำที่ ทำหน้าที่ขยายคำกริยาโดยจะอยู่หลังคำกริยาที่ขยายหรือหลังกรรมนะคะ ทำให้คำกริยาที่ขยายมีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นสรุปลงในสมุดเขียนลงในสมุดของตัวเองด้วยนะจ๊ะ ยากไหมคะไม่ยากเลยนะคะคำวิเศษค่ะ มาดูค่ะ เราทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะมี10ข้อเหมือนเดิมนะคะในแบบฝึกหัดของนักเรียนค่ะเรื่องของคำวิเศษเปิดไปพร้อมกับคุณครูดูไปพร้อมกันเลยนะคะ เรื่องของคำวิเศษอยู่หน้า64ค่ะ หน้า64นะคะ ทำไปพร้อมกันเลยค่ะดวงจันทร์ส่องสว่างไสวใน คืนวันเพ็ญคำวิเศษคืออะไรเอ่ย ตัวขยายคืออะไร ขยายคำว่าอะไร นะคะ ส่องสว่าง ส่องแสงส่องแสงนี่เป็นคำกริยาสว่างไสวนี่เป็นคำวิเศษส่องแสงเป็นยังไงคะสว่างไสวนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนตอบถูกไหมคะ คำว่าสว่างไสวขยายคำว่าส่องแสงนะคะ ต่อไปค่ะข้อ2ค่ะพ่อล้างรถ อย่างคล่องแคล่วคำวิเศษคืออะไร คำวิเศษคืออะไรคะ ขยายคำอะไร ดูค่ะเฉลยนะคะคำวิเศษก็คืออย่างคล่องแคล่วนะคะขยายล้างค่ะ นะคะ พายุพัดแรงจน ต้นไม้โค่นคำวิเศษคืออะไรคะ พายุพัดพัดยังไงคะพัดแรงนะคะพัดคือคำกริยานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะดอกปีบหล่นเกลื่อนกลาด อยู่ใต้ต้น คำวิเศษคือหล่นหล่นเป็นยังไงคะเกลื่อนกลาดหล่นนั่นเป็นคำกริยานะคะเกิดการนั้นเป็นคำวิเศษนะคะ นักกีฬาต่างฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะมาสู่ประเทศชาติคำวิเศษคืออะไรเอ่ย คืออะไรคะอย่างเต็มที่นะคะ ฝึกซ้อมนั้นเป็นคำกริยานั่นเองนะคะ เป็นอากรรมกริยานะคะ ต่อไปค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของคำวิเศษมีอะไรไม่เข้าใจนะคะไลน์ถามคุณครูส่วนตัวได้นะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดค่ะอยู่หน้าไหนเมื่อสักครู่บอกไปแล้วนะคะและส่งเข้าในไลน์กลุ่ม ส่งการบ้านภาษาไทยด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมนะคะตั้งใจเรียนจะเป็นเด็กดีคนเก่งด้วยค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ